พุทธศาสนา ไอ้ตรงนี้แหละที่เรียกว่าปัญญาเริ่มเกิดขึ้นแล้ว จิตเองเริ่มได้เรียนรู้แยกแยะทำความเข้าใจแล้วว่า ที่เราไหลไปสุขไหลไปทุกข์ ไหลไปแบก สภาวะอันเป็นของหนักทั้งหลาย ก็เพราะ เราไม่เห็นความจริง ไม่เข้าใจ สภาวะเหล่านี้นี่เอง นี่จิตมันเริ่มจับหลักได้ มันเริ่มแยกแยะได้ เริ่มหาวิธีที่จะไม่ไปเกาะ การปรุงแต่งใดๆอีกแล้ว เริ่มเป็นตัวของตัวเองแล้ว เนี่ย นี่คือจิตจะเริ่มพ้นออกจาก อำนาจของอวิชชานั่นเอง เริ่มพ้นออกมาจากการไหลไปเกาะการปรุงแต่งทั้งหลาย ด้วยอำนาจของอุปาทาน คือความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง เริ่มแยกแยะอย่างนี้ได้ ก็ต้องอาศัยการฟังธรรมะมากๆ ต้องฟังธรรมะประเภทนี้เท่านั้นด้วยนะ ประเภทของการพาจิตให้ตื่นรู้ จะเรียกว่า มหาสติปัฏฐานสูตรก็ได้ จะเรียกว่า จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานสี่ก็ได้ นี่คือ หัวใจของ วิปัสสนาญาณ หัวใจของการ